oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ที่ผ่านมาก็มีหลายบางช่วงเหมือนกันที่เหมือนมีแบบลบรูปโปรไฟล์ดูเหมือนเราไม่สภาพจิตใจไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือมันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อใช่แต่ก็ไม่โอเคจริงๆตอน
อืม
ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกว่าสองสามปีที่ผ่านมารับงานหนักมากครับด้วยความที่มันเป็นระบบเก่าแหละ
อืม อืม
ซึ่งระบบเก่าเนี่ยผมไม่ผมไม่ผมไม่ค่อยมีสิทธิ์ในการเลือกงานเองเท่าไหร่
อ่า
ทำให้ผมแบบรู้ตารางตารางงานแบบเดือนเออวันต่อวันเดือนหนึ่งรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบมีหน้าที่ตื่นทุกอย่างมันลงล็อกไปหมดแล้วอะเราไป cancel ไม่ได้แล้วไงจะรู้สึกแค่ว่าตื่นมาต้องทำงานเฉยๆ
วันต่อวัน อืม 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 อืม
จนช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเหมือนหุ่นยนต์เลยอะ งานแต่ละอย่างที่ทำเสร็จปุ๊บเราทำเต็มที่นะแต่ทำไมมันดูไม่ค่อยภูมิใจในงานเลยอะไรเงี้ยจนจนล่าสุดเนี่ยต้องขอโทษแฟนๆด้วยนะเพราะว่าทุกงานทำเต็มที่จริงๆเราอยากให้แฟนๆมีความสุขแต่บางทีเราแบบเราลืมนึกถึงใจตัวเองไปอะ
เออ อืม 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 อืม
ตอนงานที่ไปร้องเพลงที่ราชมังอะครับ
อ่า
คือมันเป็นเวทีที่ใหญ่สุดในประเทศไทยแล้วอะมันต้องแบบต้องแบบอยากทำตื่นเต้นหรือว่าอะไรอะ
เออ อืม
ถึงเวลาจริงแบบไม่รู้สึกอะไรเลยพี่
อืมเหมือนมันไร้ความรู้สึก
คือเรารู้สึก
ใช่ตอนนั้นคือ
สับสนตัวเองไปหมดเลย
คือไม่คือไม่สับสนไม่อะไรเลยพี่เหมือนแค่รู้สึกว่าเดินขึ้นเวทีมาร้องเพลงให้จบไปแล้วก็กลับบ้านนะ
อืม เหมือนเราเป็นเหมือนเป็นหุ่นยนต์อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แปลว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขในการทำงานเนี้ยมันนานแค่ไหน
ถ้าถ้าเรื่องไม่มีความสุขเป็นเหมือนกันครับช่วงที่ผ่านมาเป็นแต่วันนั้นคือไม่รู้สึกอะไรเลยแบบไม่รู้สึกอะไรเลยอะ
อืม อืม เออ
เราไม่ได้ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่ามันมันเริ่มความรู้สึกแบบเนี้ยมานานแค่ไหน
ไม่ไม่ตื่นเต้นไม่อะไรเลย อ๋อเรื่อง
เออ
โหคิดว่าน่าน่าจะเป็นปีแล้วเหมือนกันครับผม
เออเออ
คือคือบางทีเราก็เราเรารู้สึกว่าเราอยู่บ้านคนเดียว happy กว่าการที่เรามาทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเวลาเจอแฟนๆก็
อ๋อ
happy นะแต่บางบางงานมันแบบพอเราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้มันทำให้เหมือนงานตรงเนี้ยมันเป็นงานศิลปะแล้วพอเราถูกจำกัดขอบเขตไปหมดเลยอะมันแบบเออมันเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยแล้ว
อืม อืม
เรารู้สึกว่า
มัน
อืม
ชีวิตชีวาในการทำงานเราหายไป
ใช่ใช่ครับผมจนพอมีเรื่องที่ไปร้องเพลงแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยไปหาหมอแล้วหมอเขาก็เลยวิเคราะห์ว่าเป็น
อืม อืม
burnout นะ
เป็นเบิร์นเอาท์อืม
ใช่ต้องแบบต้องพักผ่อนครับผมแล้วก็ลองปรับสภาพแวดล้อมดูให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ที่เหมาะกับการทำงานมากขึ้นที่เรารู้สึกว่าเราจะ
อืม เออ
happy ในการทำงานนะถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมอะไรแบบเนี้ยครับ
อา
อ่ะ
คือคุณหมอให้เป็นนอกจากการแบบพักงานแล้วคือมีการแบบทานยาหรือว่าอะไรยังไงช่วยปรับเรื่อง
คือคือคือ
สารเคมีหรืออะไรอย่างงี้ไหม
คือเรื่องสารเคมียังไม่ถึงขั้นนั้นครับผมก็คือรู้สึกว่ายังจัดการได้อยู่แต่ว่าเขาก็อยากให้อย่างที่บอกแหละเรื่องปรับสภาพแวดล้อม
อา อาๆอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่อง burnout อะสำคัญคือเรื่องพักผ่อนต้องพักผ่อนให้เพียงพอจริงๆครับผมแบบต้องหาเวลาพักเลยเลย
อืม อืม เออ คือช่วงที่ผ่านมามิวยังไม่เคยมีส่วนในการแบบเรียกว่าขอพักงานหรือขอเบรกงานขอรับแค่ช่วงนี้ช่วงนี้เราไม่มีสิทธิ์เลือกตรงนั้นเลยเหรอลูก
ไม่ยังไม่เคยเลยครับก็มีเนี่ยครั้งแรกตอนที่ไปนิวยอร์ก
อืม เออเออ
กับเนี่ยกับกับคอมาเริ่มจัดการตารางเวลาเองก็จะเริ่มคุยกับที่บ้านแล้วเพราะว่าตอนนี้น้องน้องน้องสาวจอมแล้วก็มาม้าเป็นคนมามามาคอยดูแลครับผมก็เลยจะแบบก็ก็จะก็จะบอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยรับงานละครเนี่ยไปเลยนะสามเดือนแล้วเดี๋ยวขอพักแป๊บนึงสักสอง
เออ อา อา เออ อา
week แล้วกลับมารับใหม่อะไรพวกนี้ครับผม
มันเลยเป็นสาเหตุที่มิวขอแบบอยากจะมาดูแลตัวเองถูกไหม
คือเริ่ม
ใช่ใช่ครับผมเพราะว่า
เออ
ก็เคยมีแบบก่อนหน้าก็มีเรื่องเหมือนกันนะเพราะว่า
อืม
เหมือนตอนนั้นน่ะเราเราจะอยากหยุดช่วงแบบก่อนปีใหม่เพราะปีใหม่เราก็ต้องเขาน์ดาวน์กับแฟนๆไงก็รู้สึกว่ามันไม่มีเวลาจะหยุดแล้วอะงั้นขอหยุดก่อนปีใหม่สักแป๊บนึงแล้วกันแล้วเหมือนก็ทีมเก่าก็มีปัญหาเพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะช่วงก่อนปีใหม่อ่ะพูดตรงๆก็คือเป็นช่วงที่
อา เออ อืม
งานเยอะเออแล้วก็รับรายรับงานได้เยอะอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอองั้นถ้าแบบวิธีการทำงานมัน
High season เนาะอืม อืม อืม เออ
match กันไม่ได้อะเรามาดูแลตัวเองดีกว่าครับ
อืม เออ แต่ว่าก็แยกกันด้วยดีเนาะ
ถ้า happy happy ไม่มีอะไรเลยครับผม
ตอนนี้ให้คุณแม่มาดูแลแทน
ใช่เป็นคุณแม่กับน้องสาว
ก็คือครอบครัวเลย
ใช่ครอบครัว
เขา
เขาปรับตัวได้ไหมเพราะเขาไม่ได้เป็นคนในวงการแต่เขาต้องมา
เออ
manage งานในวงการ
เอาจริงๆตอนนี้ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปรับตัวกันอยู่ครับผมก็เลยเหมือนระบบมันถูกเซตไว้ตั้งแต่สองสามปีแล้วอะต้อง
อืม เหมือนต้อง reset ใหม่ไหมพี่มิว
reset ใหม่เลย
อืม
แล้ววิธีการทำงานก็เปลี่ยนไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแต่รู้สึก
เออ
happy ขึ้นมากเลยนะรู้สึกแบบเหมือนดีใจที่ได้มางานได้มีความสุขจริงๆอะไรเงี้ย
เออ เหมือนมันสบายใจมากกว่าในการที่เราแบบว่าโอเคตรงไหนไม่โอเคตรงไหนถูกไหม เพราะเป็นคนในครอบครัวเรา
ใช่ โหใช่ครับ
คนตัดสินใจหลักเป็นเราถูกไหม
อืม
ใช่ใช่ก็เป็นเราแล้วก็ก็หลังๆเราเป็นเราเนี่ยแหละแล้วก็ปรึกษาทั้งแม่กับน้องแหละว่าเขาคิดเห็นอะไรยังไงบ้าง
อืม
มิวได้เริ่มมีการวางแผนมากขึ้นกับวางแผนว่าเอ้ยถ้าต่อไปเราจะทำอะไรวาง
อืม
ใช่ใช่ครับพี่ก็ก็เริ่มมองด้วยตัวเองเพิ่มมากขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเหมือนเราก็จะเลือกเลือกงานที่ทำให้เรา happy มากขึ้นด้วยเพื่อเราจะได้ทำงานนั้นเต็มที่ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม เออ
คือตอนนี้เริ่มเริ่มเลือกงานจากความสุขของตัวเองมาก
ใช่ใช่ครับผมกับความสุขแล้วก็ความความความรู้สึกที่ว่าเราสามารถทำงานเต็มที่ให้กับลูกค้าได้
อา
อะไรเงี้ย
ภาวะเดิมมันหายไปยัง burnout ความแบบ
เบิร์นเอาต์ นี่หายไปยังคะ?
ก็เอาจริงๆ
ที่ตื่นมาแล้วไม่มีความสุข
เอาจริงๆมันก็ยังไม่หมดหรอกครับผมแต่ว่ามันก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้ดีมากๆแบบ
อืม
happy มากเลยนะจะได้ไปกองอะไรพวกเนี้ย
เออ
ไปกองช่องวัน happy มากเลยครับ
นี่ เอ๊ย ช่องอื่นไม่ happy เหรอ
<laughs> อะไรนะ
ช่องอื่นไม่ happy เหรอ?
happy happy สิแต่มัน
อ๋อ โอเค ไอ้ช่อง เก้าไม่มี
มัน
อันนี้ต้องเข้า
ละคร
ไม่มีไม่มี
เอาไม่มีเอาไม่มีโอเค
เออ แล้วอย่างแฟน ๆ ล่ะพี่มิว
มองหาใหญ่เลย
มันสนุกยังไง
แฟน ๆ เงี้ยเขา เขาเป็นห่วงกัน อะไรอย่างเงี้ย อยากจะบอกอะไรเขาไหมว่าให้คลายความกังวลหรือยังไง?
เป็นห่วงเป็นห่วง ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่อ่าที่คอยเป็นห่วงด้วยแล้วก็คอย support มาตลอดก็อยากบอกว่าตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ก็คลายความเป็นห่วงได้
อืม อืม อา
ได้ครับผมแล้วก็พยายามแบบผมก็พยายามจะหาหาหาความสุขจากสิ่งรอบตัวเพิ่มมากขึ้นเราจะได้คอยฮีลใจตัวเองตลอดด้วย
เออ
แปลว่าเราเราคิดว่าการตัดสินใจแบบนี้ที่เปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันไปในทางที่ดีขึ้น
โหดีดีมากๆเลยครับ
อืม
คือตอนแรกก็คิดว่าการ burnout มันมันจะหายยากมากๆ
อืม
แต่พอแบบเราเลือกตัดสินใจแบบนี้ปุ๊บอะรู้สึกว่าเออความมันกลับมาเร็วมากๆเลยนะตอนนี้แบบไฟในการทำงานกลับมาเร็วมากๆปีหน้านี่อยากรับละครหลายเรื่องมากๆเลย
อืม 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 สัก สิบ เนาะ
<laughs> ไม่ไหวไม่เอาไม่เอา
เยอะไปเนาะ
ไม่เอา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 
ถ่ายเรื่องไหมล่ะเออ
ถ่ายถ่ายละครช่องวันเป็นไงเป็นไง
เออ
สนุกมากๆเลยอยากเล่นอีกสักเรื่องสองเรื่องจังเลย่ปีหน้า
แฮปปี นี พูดขนาดนี้ผู้ใหญ่ต้องให้แล้วเนาะ
ไปซาอุมาค่ะเจอแบบโอ๊ย
ค่ะ
อุ้ยแล้วเพิ่งเข้าเรื่องซาอุเหรอ
เชิญลง
เขาซาอุเลย
เนี่ยเขาต้องไปแล้วเขาต้องเอาเธอไปแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาเหรอ
เออ
เออ
ซาอุ
อ๋อ
เออ
ทำไม?
ซาอุครับ
เออได้เจอทั้งเฉิน
เฮ้ยใช่ตื่นเต้นมากเลยอะเจอเฉินหลงนาโอมิแคมเบลมีดีเจคาลิบด้วยของเฉินหลงอะคือนั่งตรงข้ามกันเลยอะแล้วผมไม่คิดว่าวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้นั่งกินข้าวกับเฉินหลงอะแล้วเขาขอเบอร์ผมด้วย
นี่ อืม นี่ เหรอ
ให้เบอร์ไปสิ
แล้วเป็นเบอร์อะไรเบอร์ไทยด้วยนะ
ใช่ก็ว่าไหมมันเป็นบวกหกหกไง
อ๋อโอเค
<laughs> มันเป็นเบอร์
เธอโทรข้ามประเทศได้
โทรข้ามประเทศ <laughs> มันก็เทคเอาได้
เออ
<laughs> เทคคุยกัน
เขาขอเบอร์ทำไมเขาขอเบอร์เราทำไม
เหมือนเขาบอกว่าถ้าเขามาไทยอ่ะก็ให้ละเดี๋ยวแบบก็ให้พาเราพาให้เราเราพาเที่ยว
อ๋อเป็นเพื่อนพาเที่ยวอ๋อหุย
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไปเบจิงเมื่อไหร่อ่ะให้ให้เดี๋ยวเขาจะพาเราเที่ยวคอย take care ให้เรา
ก็เหมือนแบบแลก connection กันอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะ
เขาเป็นแบบผู้สร้างหนังอะไรพวกนี้ด้วยนะ
เออ
จริงก็ว่างๆก็รับไปเลย
อืม
พอได้ไปแล้วความรู้สึกเป็นยังไงพอได้ไป
<laughs> หุยเปิดโลกเปิดโลกมากๆเปิดโลกมากๆเลยครับคือ
อืม เออ
คือที่นั่นน่ะคือเป็นศิลปินที่ ระดับแบบยอดฟอลสิบล้านยี่สิบล้านเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออ ระดับโลกอ่ะ
แล้วคืออยู่ตรงนั้นแบบแต่ละประเทศคือแบบเราอาจเราอาจจะไม่ไม่ได้รู้จักเขาเขาไม่ได้รู้จักเราแต่พอมาคุยกันคือแบบคุยกัน
อืม อืม
nice มากๆเลยนะคุยกันแบบ friendly มากๆแบบทั่วไปเลย
friendly อืม เออ
มีโอกาสไปไหมก็หวังว่าหวังว่าครับผมคิดว่าจะได้ไปแล้วก็
เออ วันหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนซีเฉินหลง
เออ
นี่
หนังวิ่ง
แฮชแท็กมิวเพื่อนเฉินหลงอย่างงี้
<laughs> ผมจะโดนผมจะโดนเขาด่าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนหรอกเป็นเพื่อนกันไม่เป็นไรเลย
<laughs> ไม่โดนไม่โดน ใช่เขาน่ารักมากทั้งตัวเขาทั้งผู้จัดการเลยนะครับผมน่ารักมาก
เออ เออ
แต่เรียกว่าเขาได้เจอดาราระดับโลกจริงเวลาเขาทำตัวกับเรา
ๆหุยคือ มันเหมือนทำให้เรามีไฟมากขึ้นในการทำงานเลยเรารู้สึกว่าเราอยากไปถึงระดับโลกได้ไวมากขึ้นรวมทั้งของไทยด้วยนะเราอยากเต็มที่กับงานของไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็แต่ระดับโลกด้วยครับผม
อืม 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 หรือว่าขอเทคนิคเขาการแบบเนาะการใช้การทำงานอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเนาะอืม
ใช่ใช่ก็แบบพยายามเรียนรู้ตอนนี้ก็แบบอ่ะเขาเขาอาจจะไม่ค่อยว่างผมก็จะค่อนข้างเท็กซ์คุยกับผู้จัดการเขาอยู่อะไรยังไงบ้างน่ารักมากๆ
เออ